สวัสดีค่ะ มาดามโอที่ดินสวยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูก วันนี้นะคะ โอมีที่ดินวิวภูเขามานำเสนอค่ะ เป็นที่ดินวิวเขาที่อยู่ใกล้กรุงเทพเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ และอยู่ในโครงการจัดสรรนะคะ แบ่งแปลงเล็กๆค่ะ เริ่มต้นที่สองไร่ ใครนะคะที่ชอบที่ดินวิวภูเขาและอยู่ไม่ไกลกรุงเทพต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ถ้าเดินทางจากวงเวียนโคกตูมนะคะ ก็ขับมาตามถนน สามศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ หรือถนนลพบุรีวังม่วงนะคะ ขับตรงมา สามกิโลเมตรครึ่ง ก็ถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ โอก็อยู่ที่โครงการที่เราจะขายแล้วนะคะ ที่ดินโครงการนี้นะคะ ก็จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล เก้าสิบเจ็ด เมตรนะคะ อยู่ติดถนนสี่เลนเลยนะคะ นี่ให้ดูนะ แล้วด้านหน้าถนนเนี่ยนะคะ ก็จะมีไฟถนนอยู่หน้าโครงการด้วยพอดีนะ แล้วก็ลายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน และวิวภูเขาค่ะ ให้ดูวิวภูเขานะคะ ทางด้านหน้าจะเป็นวิวภูเขาลูกใหญ่นะคะ อันนี้ให้ชมกว้างๆเลยนะคะ ส่วนข้างๆนะคะ และก็ทางด้านหลังโครงการเนี่ยก็มีวิวภูเขาเหมือนกันแต่ว่าวันนี้นะคะก็อากาศไม่เปิดเท่าที่ควรนะ มีหมอกเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ด้านหลังและด้านข้างเนี่ยนะคะ มองเห็นวิวภูเขาไม่ชัดนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะภายในโครงการนะคะ เขาก็จะทำเป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้าง หก เมตร ทำเป็นหินคลุกเลยค่ะ ถนนนี่ดีมากๆเลยนะคะ ถนนหินคลุกแบบอัดแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะล้อมรั้วนะ ไว้ให้แล้วทุกแปลงค่ะ ชมได้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะไฟฟ้าก็ผ่านค่ะ เพราะว่าอยู่ติดถนนสี่เลนแบบนี้นะ แล้วส่วนน้ำนะคะ เขาก็จะต่อเป็นน้ำบาดาลนะคะ เขาเจาะบาดาลให้ในโครงการ แล้วก็จะต่อให้หน้าแปลงทุกแปลงติดมิเตอร์ให้พร้อมนะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินโครงการนี้นะคะ ก็เป็นนสสี่จหรือโฉนดครุฑแดงเลยค่ะ ก็จะแบ่งขายนะคะ เริ่มต้นที่แปลงละสองไร่ ราคาเริ่มต้นที่ไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะคะ แต่ละแปลงแบ่งยังไง แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ชมได้เลยค่ะ อย่างแปลงนี้นะคะก็จะมีเนื้อที่ สองไร่หนึ่งงาน ยี่สิบห้า ตารางวานะคะ แปลงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาล้อมรั้วคาวบอยเอาไว้ให้รอบแปลงเลยนะคะ ทุกแปลงนะ เป็นรั้วคาวบอยสามชั้นค่ะ แล้วก็เท่านั้นไม่พอนะ มีประตูเหล็กนะคะ เป็นรางเลื่อนนะคะ ทางด้านหน้าแปลงให้ทุกแปลงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต่อน้ำประปามาแล้วค่ะ อ่า ประปาตรงนี้เขาเป็นเจาะบาดาลนะคะของโครงการแล้วก็มีถังแชมเปญให้ทางด้านหลังโครงการนะ แล้วก็จะติดมิเตอร์หน้าแปลงให้ทุกแปลง ตรงนี้เนี่ยน้ำแรงดีมากๆเลยด้วยค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะคะก็ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะไปทำจัดสรรนะ จะทำบ้านเดี่ยว ทำอาคารพาณิชย์ หรือทำบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ จะทำโรงแรมรีสอร์ทเลยก็ยังได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ติดถนนใหญ่นะ แล้วก็เดินทางไปยังตลาดโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ยก็ไม่ไกลนะคะ เพียงแค่ สามกิโลเมตรครึ่งนะคะ เดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีนะคะ ก็ถึงหน้าโครงการแล้วค่ะ จากโครงการนะคะ ถ้าเดินทางไปช้อปปิ้งที่ห้างโรบินสัน แมคโคร โลตัสลพบุรีนะคะ เดินทางเพียงแค่ สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ถ้าเดินทางไปยังตัวเมืองลพบุรีนะคะ เดินทางเพียงแค่ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ถ้าจะไปกรุงเทพมหานครนะคะ เดินทางเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆใกล้เคียงนะคะ ก็เดินทางไปเที่ยวได้หลายแห่งนะคะ ไม่ไกลนะคะ ไปทุ่งทานตะวันเขาจีนแลนะคะ สิบเอ็ด กิโลเมตร ไปจุดชมวิวอ่างซับเหล็กนะคะ แปด กิโลเมตร ไปถ้ำเทวาพิทักษ์ เก้า กิโลเมตรครึ่ง ไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ทางรถไฟลอยน้ำโคกสลุง ยี่สิบแปด กิโลเมตร ไปยังเขาพญาเดินธง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ไปพระปรางสามยอดศาลพระการ ยี่สิบหก กิโลเมตร และพระนารายณ์ราชนิเวศ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ถ้าหากใครสนใจที่ดินโครงการนี้นะคะ ติดต่อได้ที่คุณนัทตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนนะคะ ติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ